ครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมง ห้าโมง หกโมงครับ รถไถตัดหญ้าเพิ่งแล้ว มาเบิ่งกันครับว่าเป็นสิงามปานใดกับสวนทุเรียนป่าละอูครับ อันนี้โมซันคิงนะครับ อันนี้ตายปลูกใหม่ อายุประมาณสี่ปีครับ สวนทุเรียน ปลูกบ่หลายครับ ประมาณสองร้อยกว่าต้นครับ มีอยู่สองฝั่ง ฝั่งเขาพูนกะแม่นครับยาวไปพูนสิบสองไร่นี่เมื่อวานนี่แต่งกิ่งกัน โอ้ยพี่น้องที่ใส่บันไดเอา เหยียบง่าก็บ่ได้งามหน่อยครับเป็นไงครับฝีมือแต่งกิ่งพอใส่ได้บ่ครับ แต่งกิ่งให้มันโปร่งแดดที่ได้ส่องเข้าปีหน้าก็ที่ได้เอาลูกแล้วครับ เปลี่ยนปุ๋ย เอาตัวท้ายสูงมื้อนี้ก็ฉีดยากันล้าไปแล้วครับมื้อเช้าอันนี้ก็ตัดหญ้าโอ้ยยาวฮอดภูเขาครับสองฝั่งรอดก็มีตายก็มีครับ อันนี้หมอนทองนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ตามนี้เด้อครับพี่น้องครับ ฟังลง ฟังน้ำแม่น้ำปานครับ อยู่ข้างหลัง ข้างล่างพุ่นโอเคครับ